เรากะสิกรรมกรกสิกรท้าวรกสิกรยืนยัง เป็นกระดูกสันหลังและเป็นพลังแห่งความศิวิไล
เพาะปลูกงานกสิกรรมกสิกรน้อมนำหาบหามทำไป พลค่าเลี้ยงประชาชาติไทยแม้โลกทั่วไปต้องอาศัยเรา
ชาวนาชาวสวนชาวไร่ยังผลให้แก่ไทยมิเบา
ธัญญาอาหารของเราโลกนับเข้าว่า
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการเกษตรศาสตร์นําไทยนะครับรายการดีๆที่ผลิตโดยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับท่านผู้ชมครับขณะนี้การเลี้ยงสัตว์เพื่อการค้าหลายๆประเภทก็เกิดปัญหาขึ้นนะครับอย่างที่เราเห็นอย่างเด่นชัดนั่นก็คือเรื่องของฟาร์มไก่ทำให้ท่านเกษตรกรหลายๆท่านพยายามมองหาสัตว์เลี้ยงเพื่อการปศุสัตว์ประเภทใหม่หลายๆตัวด้วยกันและหนึ่งในนั้นคือหมูป่าครับท่านผู้ชมอาจจะสงสัยนะครับว่าเอ๊ะหมูป่าเป็นสัตว์อนุรักษ์หรือเปล่านำมาเลี้ยงเพื่อการค้าได้หรือวันนี้รายการของเรามีคำตอบครับไปพบกับการเลี้ยงและแปรรูปหมูป่าด้วยสารพัดสูตรเด็ดจากสถานีวิจัยลพบุรีร่วมกับสถาบันค้นคว้าและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้เลยครับ
ค่ะการอบรมการเลี้ยงหมูป่านะคะก็มีวัตถุประสงค์ ให้เกษตรกรนะคะได้ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะอย่างเช่นพื้นที่แล้วก็พืชผลทางการเกษตร เช่นข้าวโพดมันสำปะหลัง ปลายข้าวรำเศษพืชผักผลไม้ต้นกล้วยหญ้าพวกนี้นะคะแล้วก็แรงงานในครอบครัวตลอดจนใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะก่อนก่อนที่จะตัดสินใจในการเลี้ยงหมูป่าเนี่ยเราก็ต้องรู้ข้อดีแล้วก็ข้อจำกัดของการเลี้ยงหมูป่าด้วยซึ่งข้อดีของการเลี้ยงหมูป่านั้นนะคะก็คือจะใช้ต้นทุนต่ำกว่าการเลี้ยงหมูพันธุ์โดยเฉพาะผู้เลี้ยงที่มีแหล่งอาหารจากธรรมชาติเพียงพออยู่แล้วนะคะแล้วก็ข้อดีอีกอันหนึ่งก็คือเนื้อหมูป่าเนี่ยจะมีรสชาติอร่อยตรงกับโดยเฉพาะความกรุบกรอบของหนังหมูนะคะปัจจุบันนี้เนื้อหมูป่าก็จะมีราคาที่สูงกว่าหมูพันธุ์นะคะที่สำคัญผู้เลี้ยงจะสามารถที่จะกำหนดราคาขายเองได้ด้วยนะคะข้อดีอีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นการเพิ่มมูลค่าของผลผลิตทางการเกษตรไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดมันสำปะหลังเศษพืชผักผลไม้หญ้าต่างๆอย่างต้นกล้วยรำปลายข้าวพวกนี้นะคะแต่ว่าการเลี้ยงหมูป่านั้นก็มีข้อจำกัดนะคะข้อจำกัดที่เราควรรู้ก็คือต้องมีแหล่งอาหารจากธรรมชาติเพียงพอ เพราะว่าหมูป่ามีการเจริญเติบโตช้าใช้เวลาเลี้ยงนาน หนึ่งปีหรืออายุสิบเดือนถึงสิบสองเดือนเนี่ยจะมีน้ำหนักเพียง สี่สิบห้าถึงห้าสิบ กิโลกรัมเท่านั้นเองนะคะแล้วข้อจำกัดอีกข้อหนึ่งก็คือตลาดหมูป่าเนี่ยยังไม่กว้างเหมือนหมูพันธุ์นะคะ อีกอันหนึ่งพันธุ์หมูป่าในปัจจุบันยังมีราคาแพงอยู่นะคะแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะตรวจสอบพันธุ์ไอประวัติพันธุ์ได้นะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ถ้าหากว่า ผู้เลี้ยงตัดสินใจที่จะเลี้ยงหมูป่าแล้วเนี่ย จำเป็นที่จะต้องมีปัจจัยพื้นฐานของการเลี้ยงหมูป่านะคะโดยเฉพาะถ้าเราจะเลี้ยงหมูป่าขุนเนี่ยปัจจัยพื้นฐานที่เราจะต้องมีก็คือหนึ่งเราต้องมีพื้นที่สำหรับเลี้ยงหมูป่านะคะ พื้นที่น้อยพื้นที่มากก็สามารถเลี้ยงได้นะคะพื้นที่น้อยก็สามารถที่จะเลี้ยงเป็นคอกขนาดเล็กได้ คอกขนาดเล็กก็จะมีขนาดสองคูณสามเมตรนะคะ หรือว่าสองคูณห้าเมตรถ้าสองคูณสามเมตรเนี่ยก็จะสามารถที่จะเลี้ยงหมูได้ประมาณ สองถึงสาม ตัวถ้าคอกขนาดสองคูณห้าเมตรจะเหมาะสมกับหมูห้าถึง สามถึงสี่ตัวนะคะ แล้วก็คอกขนาดใหญ่หรือปล่อยแปลงเลี้ยงเลี้ยงเลียนแบบธรรมชาติเนี่ยจะเหมาะกับผู้ที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่นะคะ อีกอันหนึ่งปัจจัยอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือจะต้องมีแหล่งอาหารจากธรรมชาติ มีพันธุ์หมูป่านะคะและต้องเข้าใจธรรมชาติของหมูป่าด้วย ธรรมชาติของหมูป่าที่เราควรจะจะรู้ก็คืออย่างเช่นหมูอายุ สองถึงสาม เดือนก็จะเป็นก็จะหย่านมนะคะหมูอายุ สี่ถึงเจ็ด เดือนก็จะเป็นหมูป่ารุ่นนะคะแล้วก็หมูป่าจะเริ่มเป็นสัตว์เมื่อมีอายุ แปด เดือนขึ้นไปจะดุร้ายกว่าปกติโดยเฉพาะเพศผู้ค่ะ หมูป่าขุนสำหรับจำหน่ายเพื่อชำแหละเนี่ยนะคะก็ควรจะมีอายุ สิบถึงสิบสอง เดือนปกติก็จะมีน้ำหนัก ห้าสิบ กิโลกรัมค่ะและ ที่สำคัญก็คือตลาดนะคะปัจจัยสำคัญอีกอันนึงก็คือตลาดการตลาดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความสามารถของผู้เลี้ยงนะคะว่าจะจำหน่ายหมูป่าในลักษณะอย่างไรเช่นจำหน่ายยกตัวนะคะ เพื่อที่จะไปเป็นสุกรขุนปกติก็จะ กิโลละหกสิบบาทนะคะหรือไม่อย่างนั้นก็คือเราก็จะชำแหละจำหน่ายเองซึ่งก็จะอยู่ที่กิโลละร้อยบาทขึ้นไปหรือแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะอย่างเช่นแหนมหมูป่าหมูป่าหมูป่าสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งในตอนบ่ายของวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้จะจะจะได้ อบรมกับอาจารย์มันธนานะคะจากสถาบันพัฒนาและค้นคว้าผลิตภัณฑ์อาหารนะคะและเมื่อเมื่อเรามีผลิตผลแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องมีอีกอันนึงก็คือเราต้องรักษาคุณภาพ ด้วยนะคะเพื่อเพื่อสร้างความเชื่อถือให้กับให้กับ ให้กับผู้เลี้ยงเองนะคะ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมคะ วันนี้ดิฉันได้มีโอกาสมาเผยแพร่ความรู้อีกแล้ว แต่แหวกแนวนะคะ ทุกครั้งเราออกมาก็เป็นพืชผักหมดเลย คราวนี้มาเป็นเนื้อสัตว์บ้างค่ะ เพราะตอนนี้สมัยนี้คนหันมานิยมใช้การใช้เนื้อหมู แต่เนื้อหมูพอเลี้ยงมากๆเข้าเนี่ย คนก็บอกเอ๊ะถ้าเนื้อหมูเนื้อหมูพันธุ์เนี่ยเลี้ยงไปกับน้ำมันก็เยอะไขมันสูง เราลองมาสนใจเลี้ยงหมูป่าดีไหมคะ แต่การเลี้ยงหมูป่านี่เขาบอกค่าอาหารเออที่จะเลี้ยงเนี่ยมันราคาถูกกว่าเลี้ยงหมูพันธุ์ และอายุของมันก็คือน้อยกว่า แล้วลักษณะของมันเนี่ยคล้ายๆว่า เอ่อมีมันน้อย คนเนี่ยนิยมหันมาเอ่ออยากจะลองกินอะไรที่มันมีมันน้อยๆหน่อย ก็เลยคิดว่าน่าจะมาสนใจหมูป่าดู เมื่อได้หมูป่าเนื้อลักษณะของมันเนี่ยการทำแปรรูปทุกอย่างมันก็ไม่แตกต่างกัน แต่เนื้อสัมผัสของเราอาจได้สัมผัสแล้วทุกคนเข้าใจว่าหมูป่าเนี่ยจะเหนียว จะหนังเหนียวมากอะไรมั่งกลัวหลายๆอย่างนะคะ ว่าเอ้ยจากอยู่ในป่าจะเป็นอย่างไร แต่เมื่อมีการมาเลี้ยงดูแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายของการใช้อาหารที่เลี้ยงเนี่ยจะถูก เพราะหมูป่าเนี่ยสามารถรับประทานที่พวกผัก ผักตบชวา พวกหญ้า พวกอะไรข้าว เอ่อ มันสำปะหลังอะไรนี่ก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้รำข้าวอย่างเดียว จะเห็นว่าคนเริ่มสนใจหมูป่า ขณะนี้บางร้านอาหารเนี่ย พอเข้าไปก็อาหาร เอ่อ ชวนชิมชวนรับประทานนี่คือหมูป่าผัดชา หมูป่าผัดเผ็ดเนี่ยค่ะ แต่นั้นเราก็มาต้องทราบที่มาว่า เอ๊ะ หมูป่าเนี่ยมันไม่แตกต่างจากหมูพันธุ์ เส้นใยก็ไม่แตกต่างกัน เนื้อสัมผัสที่ลองมาได้เรียนรู้ได้ทดลองแล้วจะรู้เลยว่ามันไม่มีความแตกต่างกันอย่างไรเลย รสชาติก็อร่อย แล้วก็คือการ การที่คนต้องการทำอะไรที่ให้มันมีเคี้ยวแล้วหนึบหนึบอร่อยอร่อยนะนะคะ หมูป่าจะมีมากกว่าเนื้อหมูพันธุ์ค่ะ นี้ก็ได้มีโอกาสนะคะว่าได้ทดลองนำหมูป่าที่ได้ทำงานวิจัยขึ้นมาว่าทำงานวิจัยหมูป่าแล้วหมูป่านี้จะเกิดประโยชน์กับประชาชนได้อย่างไร ก็มีการได้ทดลองว่าเอ๊ะหมูป่าเนี่ยเราจะแปรรูปอะไรได้บ้าง นะคะทำให้ดิฉันเนี่ยเกิดความสนใจมากหันเหและ จากผักจากผลไม้ต่างๆหันเหมาใช้เนื้อสัตว์หมูป่านี่อร่อยมากๆเลยค่ะนะคะก็มีการทำเมื่อทำออกมาแล้วเนี่ยมันอยู่ไม่ได้แล้วมันต้องมีการเผยแพร่หลักสูตรต่างๆนี้ให้กับประชาชนในพื้นที่ที่จะเลี้ยงหมูป่าต่อไป ทำให้เกิดการทดลองขึ้นมาพอทดลองเสร็จมันเกิดความอร่อยก็เลยบอกนักวิจัยที่ทำเรื่องนี้อยู่น่าจะให้ความรู้กับประชาชนที่จะเลี้ยงหมูป่าต่อไปนะคะ ก็เกิดมีการฝึกอบรมเกิดขึ้นการฝึกอบรมเนี่ยจะต้องให้มีความสนใจจริงๆว่าเขาต่อไปเขาจะเลี้ยงหมูป่าแทนหมูพันธุ์กันก็เลยให้ว่าหมูป่าทำทำให้ชิมก่อนพอทำชิมแล้วทุกคนเอ๊ะติดใจดิฉันไม่น่าเชื่อเลยนะคะดิฉันมาทำเป็นแหนมก็ได้ทำลักษณะเหมือนหมูส้มนี่แหละค่ะเราไม่ต้องใช้สารเคมีอะไรเลยในการปรุงแต่งทำให้รสชาติของมันเนี่ยอร่อยและเกิดธรรมชาติขึ้นนะคะหนังหมูก็นุ่มแต่วิธีเรามีเทคนิคในการทำหนังหมูให้มันนุ่มเนี่ยค่ะปกติหมูพันธุ์เนี่ยเราไม่เคยสนใจหรอกว่ามันจะเหนียวหรือจะนุ่มอย่างไรแต่พอเอ๊ะมาทำทำดูลองใส่น้ำสับปะรดเข้าไปในหนังหมูสิคะพอเอาเอาน้ำสับปะรดใส่ลงไปเนี่ยหมักในหนังหมูหมักสักประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะหนังหมูจะนุ่มแล้วนำไปล้างออกเอาความเป็นกรดออกแล้วไปต้มค่ะพอต้มใช้เวลาระยะก็ไม่ยาวนานนะคะครึ่งชั่วโมงเนี่ยหนังหมูจะนุ่มมากๆหั่นก็ง่ายเราสามารถเอาหนังหมูตัวนี้มาแปลงรูปได้หลายๆอย่าง เริ่มต้นเนี่ยดิฉันก็ลองมาใส่ในแหนมดูซิดิฉันกำลังบอกกับกลุ่มแม่บ้านว่าเอ๊ะหนังหมูนี่ถ้าทำหั่นเกิดชิ้นใหญ่หมูมันหนามีมันเยอะหนาๆนี่จะไปทำยำแบบไทยๆยำหนมหมูก็ได้ใส่เครื่องสมุนไพรพวกตะไคร้พวกข่ากระชายลงไปนะคะยำออกมาได้เป็นอาหารอีกอย่างหนึ่งถ้าหนังหมูที่มันแบนๆเล็กๆเราก็สามารถที่จะเอาไปใส่ในในแหนมเราก็มีการที่มีเหลืออยู่นะคะดิฉันคิดว่าในอนาคตไอ้หนังหมูของของหมูป่าเนี่ยทำแคบหมูก็ได้แต่ท่านอย่าเพิ่งสงสัยว่าเอ๊ะหมูนี่มันแพงหรือเปล่านะเพราะเนื้อหมูถ้าขายเป็นตัวตัวกิโลที่มีทั้งมันทั้งอะไรแล้วเขาขายกิโลละหกสิบบาทแต่ถ้าแล่แล้วเนี่ยกิโลละหนึ่งร้อยบาทนะคะแต่ค่าใช้จ่ายต้นทุนมาคิดแล้วเนี่ยหมูพันเนี่ยมันตั้ง สามพัน กว่าไอ้หมูป่าค่าใช้จ่ายในเลี้ยงกว่าเจริญเติบโตมัน หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเองนะคะอย่าไปเพิ่งคิดว่ามันแพง พอทำได้ตรงนี้แล้วเอ๊ะทำเขาทำหมูสวรรค์กันเนี่ยเขาทำกันอย่างไร เอ๊ะหมูป่ามันน่าจะทำได้ก็เรามาลักมาพิจารณาดูน่าเอาหมูป่าเนี่ยค่ะมาแปลงโฉมของมันซะให้เป็นหมูสวรรค์ พอหั่นชิ้นบางๆแล้วก็ใส่เครื่องเทศนะคะลูกผักชียี่หร่าพริกไทยลงไปเนี่ยสมัยสมัยนี้คนนิยมพริกไทยดำเห็นไหมคะเราก็ทันสมัยน่าดูพริกไทยดำมันมีประโยชน์เราก็มาใส่เข้าไปหมักแล้วก็ลูกพริกชียี่หร่านี่มันหอมเราปรุงรสใส่น้ำตาลปี๊บใส่ซีอิ๊วขาวต้องการสีไหมคะถ้าต้องการสีใส่ซีอิ๊วดำลงไปนิดหนึ่งสีจะสวยขึ้นเราหมักไว้แล้วเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงถ้ามีเวลาถ้าหมูชิ้นมันบางใช้ระยะเวลาหมักเนี่ยน้อยมากหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยจะซึมสวยแล้วก็ไปตากแดดค่ะเราใช้สักสองแดดเองนะคะแต่ถ้ามีเวลาเนี่ยแดดจ้าๆเลยค่ะต้องใช้แดดจ้าๆจริงๆนะคะคือประมาณเวลาประมาณสิบโมงเช้าถึงประมาณสามโมงเย็นหมูเราจะแห้งสนิทเลยค่ะแล้วเก็บไว้ แล้วค่อยจะเวลาจะรับประทานค่อยมาทอดพอการทอดใช้น้ำมันร้อนปานกลางเอาหมูลงไปใส่แล้วทอดพอขึ้นมาปุ๊บรีบโงยโรยงาขาวค่ะ งาขาวตัวนี้มีแคลเซียมสูงนะคะเมื่อโรยเข้าไปแล้วมันก็จะสวยสีดำของเนื้อหมูที่เราทอดแล้วจากสีของซีอิ๊วหมักแล้วก็มีงาโรยไปออกมาจะสีสวยมากๆเลยนะคะแล้วรับประทานก็ไม่แตกต่างกันอาจจะรสชาติอร่อยกว่าเพราะลักษณะของเนื้อหมูมันนุ่มค่ะ นะคะนี่คือเป็นหมูสวรรค์ เห็นไหมคะไม่ยากเลยเห็นไหมคะถ้าเกิดหั่นให้มันหนากว่านี้นิดนึงจะเป็นเส้นก็ได้ใช้สูตรเดียวกันเลยค่ะในการหมักถ้าใช้เป็นเส้นหรือชิ้นหนานิดนึงก็กลายเป็นหมูแดดเดียวได้เลย แล้วก็จะทอดรับประทานคล้ายๆกันทำลักษณะเหมือนกันเลยมันได้ไปสองอย่างแล้วเห็นไหมคะจะเป็นหมูสวรรค์คือแล้วก็หมูแดดเดียวแล้วครั้งแรกนี้ฉันก็เลยบอกว่าเออแหนมนี่ก็มีประโยชน์เห็นไหมคะทำออกมา ทำแหนมเสร็จเรียบร้อยที่ดิฉันพูดไปครั้งแรกว่าทำแหนมนั้นหมักเสร็จเรียบร้อยดิฉันเอาไปลองค่ะเอามาหลนค่ะ เหมือนทั่วๆไปเขาหลนกะปิคั่วหลนปลาเค็มหลนปลาทูน่าอะไรตอนนี้เราลองมาหลนแหนมกันดูเอาแหนมมาหลนโดยเติมกะทิลงไปซอยหอมนะคะซอยหอมใส่หอมเข้าไปแล้วก็คือปรุงรสด้วยมะขามเปียกน้ำตาลปี๊บเกลือนิดหน่อยโอ้โหเป็นหลนที่อร่อยแล้วมีผักข้างเคียงนะคะมีขมิ้นขาวแตงกวาผักกาดขาวพวกนี้วางดูแหมรับประทานแล้วได้ชื่นใจจริงๆเป็นกับข้าวได้อีกอย่างสบายๆเห็นไหมคะอันนี้พอเอ๊ะทำออกมาคนนิยมอะไรคะผัดฉ่า พอคำว่าผัดฉ่าเนี่ยว่าทำออกไปแล้วมันเครื่องเทศมันจะต้องเยอะๆเลย อย่างเช่นกระชายค่ะ ขาดไม่ได้ค่ะกระชายใบกะเพรา มันจะเป็นสิ่งที่จูงใจทำให้กลิ่นหอมเวลาผัดแล้วมันฉุน แล้วเราต้องการให้มีเป็นพริก เอาจะเอาพริกขี้หนู พริกเขียวแดงก็ได้ค่ะ โขลกกับกระเทียมนะคะ แต่จะให้หอมบอกเคล็ดลับนิดนึงนะคะ ดอกกะเพราเนี่ยค่ะ เอาตำไว้ด้วยในในพริกแกงเนี่ยอร่อยมากๆเลยหอมมาก กระเทียมพริกชี้ฟ้าพริกขี้หนูนะคะ แล้วก็ใส่กะปินิดนึง ใส่เกลือแล้วก็โขลกไปค่ะ มันก็จะไปใส่เริ่มต้นเราก็ใช้น้ำมันเนี่ยผัดลงไป พอผัดน้ำมันร้อนใส่เครื่องที่เราโขลกละเอียดใส่ไปหมดแล้ว ขาดคือกระชายอย่าลืมนะคะ พริกไทยสดค่ะ แล้วก็ใบกะเพรามะเขือพวง อันนี้จะใช้มะเขืออะไรที่มีอยู่ในบ้านเราก็ได้ มะเขือเจ้าพระยาก็ได้ มะเขือสีม่วงก็ได้แล้วแต่ที่จะดัดแปลง แล้วก็ชิมรส เติมน้ำปลา เติมน้ำตาล เติมซีอิ๊วนิดนิดหน่อยนะคะ ออกมาเป็นผัดฉ่าที่หอม เออผัดเผ็ดหมูป่านะคะ ไม่แตกต่างกับผัดฉ่าค่ะ มันต่างที่เครื่องเทศที่ใส่เข้าไปเล็กน้อย อย่างเช่นกระชาย ถ้าคำว่าผัดฉ่ากระชายนำ ถ้าผัดเผ็ดเนี่ยกระชายน้อย แต่ไปเพิ่มกะทิค่ะ จะมีน้ำกะทินะคะ สมัยนี้ดิฉันแนะนำให้ใช้กะทิกล่อง เพราะว่าสะดวก มันซื้อมากะทิเดี๋ยวนี้กะทิสดๆนะคะ ท่านซื้อมาเนี่ยท่านยังไม่ทันทันทีนะไม่ใส่ตู้เย็นนะคะ เสียค่ะ ในการคั้นเพราะนั้นแนะนำใช้กะทิกล่องไปผสมน้ำค่ะ แล้วก็ใส่ลงไป แล้วก็เริ่มต้นด้วยการเนี่ยคือเตรียมเครื่องน้ำพริกแกงทั้งหมด จะใช้พริกแห้งก็ได้ใส่ให้มันแต่งให้สีสวย พริกสดก็ได้ในการแต่งนะคะ ก็เตรียมเครื่องโขลกน้ำพริกแกงซะก่อน แล้วก็นำกะทิลงไปเคี่ยวนะคะพอเคี่ยวให้มันมีแตกมัน ก็นำเอาน้ำพริกเนี่ยที่เตรียมไว้ลงไปผัดค่ะ พอผัดเสร็จก็ใส่หมู พอใส่หมูปุ๊บก็อย่าลืมเติมปรุงเครื่องปรุงรสนะคะ น้ำปลา น้ำตาลเล็กน้อย แล้วก็คือใส่ค่อยๆสักใส่ผักที่เราจะทยอยใส่ออกมา แล้วก็จะแต่งด้วยพริกให้ดูสวยงามนะคะ ก็จะเห็นเป็นผัดเผ็ดหมูป่าออกมาได้อร่อยชื่นใจเลยค่ะ เราจะนี่ได้เป็นอีกอย่างหนึ่งแล้ว แต่ถ้าจะทำเป็นแกงหมูป่านะคะ เราก็แกงหมูป่านี่เราจะไม่ใช้กะทินะคะ ใช้สัดส่วนของแกงของเครื่องแกงของผัดเผ็ดได้เลย แล้วใช้น้ำแทนใช้น้ำกะทิค่ะ สมัยนี้นะคะ เราเขานิยมบอกน้ำสต๊อกน้ำสต๊อกเนี่ยค่ะมันมีผงที่สำหรับปรุงรสไว้เลยเนี่ยค่ะ เราไม่ใช้ผงชูรสก็ได้ เอาผงปรุงรสที่มีขายอยู่แล้วเนี่ยผสมกับน้ำ แล้วสำหรับในใส่ในผัดอะไรก็ได้หลาย ๆ อย่าง อย่างเช่น ผัดฉ่าก็จะใช้ได้ ผัดเผ็ดหมูป่าก็ใช้ได้ ในน้ำปรุงรสผสมน้ำไว้นะคะ จะแทนแทนจะต้องเอากระดูกไก่มาต้มเป็นน้ำสต๊อกนานๆนะคะ สมัยนี้ทันสมัยรัดเวลาได้ ท่านท่านผู้ชมคะดิฉันอยากจะแนะนำให้ท่านลองมาสนใจหมูป่าดู นอกจากนี้แล้วเนี่ย ดิฉันยังคิดเลยว่า เอ๊ะหมูป่านี่จะทำผัดทำแบบหมูเค็มค่ะ แบบของสไตล์ของคนจีน ถ้าคนจีนเขานิยมผัดหมูเค็มไว้เนี่ยมารับประทานกับข้าวต้มตอนเช้า นะคะ มันก็ไม่มีเครื่องอะไร ถ้าทำหมูเค็มดิฉันว่าดีตรงไหนรู้ไหมคะ มันได้ทั้งชิ้นเลยค่ะ ได้ทั้งหนังทั้งมันทั้งเนื้อเหมือนหมูสามชั้นนะคะ หมูอีกอีกแบบนะคะ คือสไตล์แบบญี่ปุ่นนะคะเนี่ยดิฉันไปเห็นมานะคะที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็คือคำนึงถึงคุณค่าทางโภชนาการ ในถั่วเหลืองนี่มีคุณค่าโภชนาการไม่แพ้เนื้อสัตว์เลยนะคะ เราก็นำถั่วเหลืองเนี่ยแช่ โดยการแช่น้ำเนี่ยประมาณหกชั่วโมง ถ้าใช้น้ำอุ่นแช่เนี่ยสามชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ แช่ไว้ก็คือมันจะพองตัวขึ้นมา พอพองตัวเสร็จแล้วเนี่ยล้างออกเอาเปลือกออกให้หมด เมื่อล้างเอาเปลือกออกให้หมดแล้วเราก็เตรียมมาไปต้ม แล้วบอกเทคนิคอีกงั้นนะคะ ถ้าใครไม่ชอบกลิ่นของถั่วเหลือง เอาไปลวกในน้ำที่ใส่เบกกิ้งโซดาลงไปนะคะแบบน้ำหนึ่งประมาณหนึ่งลิตรใส่เบกกิ้งโซดาประมาณห้ากรัมนะคะ แล้วก็ต้มให้เดือด พอเดือดเสร็จแล้วเอาถั่วเหลืองนี่ลงไปลวก พอลวกเสร็จแล้วก็ล้างด้วยน้ำเย็น มันจะกัดของกลิ่นนะคะ กลิ่นของถั่วเหลืองไม่มีเลย เสร็จแล้วก็นำไปต้มถั่วค่ะ ให้มันนุ่มให้มันสุก แล้วเราก็จะเตรียมคือเนื้อหมู แต่ลักษณะของญี่ปุ่นที่ทำหนังหมูที่หมูทั้งหมดเนี่ยค่ะ เขาเอาไปนึ่งก่อนค่ะ ในหมูสามชั้นที่หั่นเนี่ยเราเห็นจะมันเป็นมินมันอยู่ถูกไหมคะ นั่นดิฉันเคยทดลองทำจากหมูเอ่อหมูพันธุ์ ตอนนี้พอมาทำหมูป่าโอ้โหมันเยี่ยมจริงๆมันไม่มีมันมาก ดิฉันก็นำไปนึ่งก่อน พอนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ถึงจะนำเนี่ยหมูที่นึ่งแล้วเนี่ยมาลงในกระทะหรือในหม้อ ในหม้อที่เตรียมน้ำปรุงนะคะ ก็จะมีน้ำ น้ำเปล่านะคะ แล้วก็มีซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วหวาน น้ำตาลปึก แล้วก็หรือน้ำตาลปี๊บนั่นเองค่ะ เราจะเคี่ยวเข้าไปก่อนนะคะ ให้หอมให้มันละลายให้ทั่วกัน แล้วจึงนำหมูที่เรานึ่งแล้วเรียบร้อย เอาไปใส่ในหม้อค่ะ แต่อยากแนะนำอีกนิดนะคะ ที่จะให้หอมและนุ่มนวลน่ารับประทาน ให้นำหมูตัวนี้หมักด้วยน้ำสับปะรดสักนิดหนึ่งค่ะ นะคะ หมักสับปะรดเสร็จแล้วก็นำไปนึ่ง ไปนึ่งแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้หมูนุ่ม ใส่ไปในหม้อที่เราเตรียมเครื่องปรุงไว้ให้เสร็จ ถั่วเหลืองเมื่อกี้เราต้มเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เอาเทลงไปค่ะ ค่อยๆเคี่ยวไฟลุมๆไปเรื่อยๆ ถั่วเนี่ยจะดูดของความอร่อยของรสชาติเข้าไปในเนื้อของเม็ดถั่ว แล้วเนื้อหมูเป็นหมูชิ้นๆใหญ่ๆสามชั้นนี่ก็จะดูดรสชาติเข้าไปในหมู มันเพราะมันแห้งสนิทแล้วเนี่ย ทั้งหมูทั้งถั่วมันอร่อยแล้วเข้ากันดี น่ารับประทานมาก เป็นอาหารชนิดหนึ่งที่คนนิยม มีโปรตีนสูงของถั่ว แล้วก็ได้คือโปรตีนจากหมู รสชาติอร่อยมาก เก็บไว้ได้เป็นเดือนๆนะคะ เก็บบรรจุใส่กล่องให้ดีๆ แล้วเวลาจะรับประทานให้แบ่งออกมาอุ่น แล้วก็รับประทาน แล้วอยู่ในตู้เย็นเก็บไว้ได้เป็นเดือนค่ะ นี่เป็นอาหารอีกอีกชนิดหนึ่งที่ทุกคนพอลองให้ชิมแล้ว โอ้โห ชื่นใจอร่อยมากๆเลย อยากทำเองซะแล้วนะคะ อีกอันนึงอยากจะไม่ให้ลืมเลย ดิฉันก็ทำหมู ไม่น่าไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าเรามาทำหมูหยองก็ได้ ในหมูป่านี่แหละค่ะ แต่หมูป่าชนิดที่เนื้อเนี่ยต้องเอาเนื้อที่ดีๆ ไม่มีไขมัน แล้วเป็นชิ้นที่สวย เราจะได้เส้นใยที่ดี หั่นชิ้นประมาณสามเซนเองนะคะ คือเป็นลูกเต๋าสามเซนคือกว้างยาวเท่ากัน แล้วก็นำออกไปที่วิธีการนะคะ ก็เวลาหั่นหมูเสร็จในหนึ่งกิโล แล้วก็ใส่น้ำให้พอท่วม ขณะที่ใส่น้ำไปพอเดือดปั๊บเนี่ยมันมีฟองขึ้นมาทันที ท่านต้องอย่าขี้เกียจนะคะ พยายามตักฟองทิ้งนิดนึง พอตักฟองเสร็จแล้วบ่อยๆน้ำมันก็จะใสเป็นน้ำซุปใสๆ พอกะดูประมาณสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเนี่ยหมูจะสุกค่ะ หมูสุกเราจะตักหมูขึ้น แล้วก็ใส่กระชอนพักไว้ เพื่อต้องการให้มันสะเด็ดน้ำนะคะ แล้วจึงนำหมูเนี่ยมาทุบค่ะ เอาหมูเนี่ยทุบๆๆๆมันจะออกไปเป็นเส้นที่ดีเพราะหนูหมูมันสุกแล้ว แต่มันยังไม่มีรสชาติ น้ำที่เราเอาหมูออกมาเนี่ยไม่ให้ทิ้งนะคะ เป็นน้ำที่มีรสชาติเขาเรียกว่าน้ำสต๊อก เป็นน้ำสต๊อกน้ำเหมือนน้ำซุปเลย คุณก็เติมเครื่องปรุงลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำตาลทราย ใส่น้ำปลา ใส่เกลือนะ ใส่ผงชูรสนิดหน่อยก็ได้ ถ้าจะทำ แล้วเราก็เอาหมูนี่ลงไป ใส่ลงไปต้ม มันก็ค่อยๆจนกระทั่งให้น้ำงวดเลยค่ะ ให้น้ำมันงวดเลย น้ำมันซึมเข้าในหมู หมูก็จะมีรสชาติดี แต่ถ้าการให้เร็วเนี่ย พอเอาหมูที่รอๆขณะที่ทุบอยู่ เอาน้ำเนี่ยปรุงรสเสร็จแล้วตั้งไฟ ให้น้ำมันงวดลงไปสัก สิบเปอร์เซ็นต์ น้ำงวด สิบเปอร์เซ็นต์ เอาหมูที่ทุบไปแล้วเนี่ยใส่ตั้งไฟไปลุมๆลุมๆจนกระทั่งน้ำนี่มันแห้งสนิท พอน้ำแห้งสนิทรสชาติมาอยู่ในหมู เราเอาลงมาค่ะ ใช้ส้อมตะกุยตะกุยตะกุยหมู พอตะกุยเสร็จแล้วเราค่อยไปไปยีบนกระทะอีกทีให้เป็นฟูหมดเลยนะคะ จะเป็นหมูหยองเลยค่ะ เป็นหมูหยอง แต่ถ้าใครทำไม่หยองนะคะ ไม่กังวลละค่ะ เพราะเราหมูหยองตัวนี้เราไม่ได้เอาไปกินเล่นๆอย่างเดียว เรามาแปลงโฉมเป็นน้ำพริกเอ่อนรกค่ะ น้ำพริกนรกทั่วไปเขาจะใส่หมูหยองใส่ปลากรอบใส่กุ้งแห้ง วันนี้เราลองเอาหมูป่าสิคะทำหยองแล้วมาทำเป็นน้ำพริกนรกดู มันไม่มีอะไรมากมาย มันก็คือใช้พริกแห้ง จะใช้ต้องการเผ็ดมากเผ็ดน้อยใช้พริกขี้หนูแห้ง มีใช้หอมคั่ว กระเทียมคั่ว พริกคั่ว ส่วนผสมเครื่องปรุงก็คือต้องการให้มีเปรี้ยวนิดอย่าลืมน้ำมะขามเปียกค่ะ มีน้ำมะขามเปียกน้ำตาลปี๊บนะคะ ใส่น้ำปลา ใส่เกลือ แล้วก็ใส่ปรุงรสให้ดีเสร็จแล้วเนี่ยเราลงไปเคี่ยว พอเคี่ยวเสร็จแล้วเนี่ยให้มันงวด เราก็เตรียมพริกทั้งหมดที่เราโขลกไว้ตะกี้เนี่ยค่ะ มีพริกมีหัวหอมมีกระเทียมโขลกเสร็จเรียบร้อยลงไปผัดให้หอมจนกระทั่งแห้ง เกือบแห้งจึงใส่หมูหยองที่ทำเอาไว้ พอหมูหยองผัดเอาเอาใช้ช้อนหรือซื้อตะหลิวก็ได้ค่ะสองอันเนี่ยขัดให้เข้ากันเข้ากันจนกระทั่งมันฟูเป็นเนื้อเดียวกันเป็นน้ำพริก แล้วก็เก็บไว้ให้มันเย็นบรรจุใส่กล่องค่ะ หรือใส่กระป๋องเล็กๆใส่ขวดแก้วก็ได้ เก็บไปทานได้เป็นเดือนๆนะคะ รับรองเป็นเครื่องชูรสรับประทานกับข้าวเหนียวได้กับข้าวได้ แล้วก็ถ้ามีผักจิ้มเล็กน้อยถั่วฝักยาวแตงกวาพวกนี้เป็นเครื่องชูรสทำให้เราได้อาหารหมูป่า ฟังฟังดูแล้วมันก็เยอะเหมือนกันนะคะ ที่จริงเนี่ยถ้ามีเวลานะคะ เราอาจจะทำต่อไปคิดได้มากมาย มากกว่าหมูพันก็ได้ ดิฉันอยากจะแนะนำให้ท่านลองมาสนใจหมูป่ากันดูค่ะ ราคาค่าใช้จ่ายสามารถเลี้ยงในหมูในบ้านได้ในพื้นที่แคบๆก็ได้ ใส่ในกรงหรือพื้นที่กว้างๆก็ได้ลักษณะ แล้วก็คืออาหารที่จะเลี้ยงหมูนั้นก็ไม่แพง หันลองมาสนใจสิคะ พอเลี้ยงเสร็จเรียบร้อยแล้วขายได้ไม่ขายก็มาทำเป็นแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ตามที่ดิฉันได้คุยให้ท่านผู้ชมฟังเนี่ยตั้งหลายอย่างแล้วเห็นไหมคะ ถ้ามีโอกาสนะคะ ดิฉันได้ทำอะไรใหม่ๆ ก็จะนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ทราบอีกค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ชมเห็นสูตรการแปรรูปหมูป่าหลายสูตรทีเดียวน่ารับประทานทั้งนั้นเลยนะครับไม่ทราบว่าท่านผู้ชมจดสูตรกันทันหรือเปล่าครับถ้าไม่ทันก็รีบโทรศัพท์กันเข้ามาหรือจะเขียนจดหมายส่งขอสูตรกันเข้ามาก็ได้นะครับตามที่อยู่ที่ปรากฏด้านล่างนี้ทางทีมงานก็จะรีบส่งสูตรการแปรรูปหมูป่าให้ท่านผู้ชมถึงที่บ้านเลยครับแม่น่าเสียดายครับวันนี้เวลาของรายการเกษตรศาสตร์นําไทยก็หมดลงแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าพร้อมเนื้อหาสาระที่แน่นปึกเช่นเดิมครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
ลมโชยดอกโรยร่วงพลู เลี้ยวดูมันเราจากกัน นับคืนซึ้งสวงโศกสันแต่นับวันสัมพันธ์ห่างไกลแต่นับวันสัมพันธ์ห่างไกล
ขอลาและแดนเคยชื่นทั้งหลับทั้งตื่นอาลัยเกษตรแดนรักสุดหวงร้าวสวงมันดังขาดใจ ลับลาร่างกายจาก